สวัสดีค่ะ บริษัท ESS SYNTECH นะคะสำหรับลูกค้านะคะ ใครที่ใช้โปรแกรมแอปพลิเคชัน Loyverse POS นะคะ มันจะมีฟังก์ชันที่เป็นส่วนของลูกค้าอยู่ ซึ่งส่วนเนี้ยสามารถใส่ข้อมูลลูกค้าได้นะคะ ว่าเป็นใครชื่อผู้ติดต่อ แล้วมันก็จะมีข้อมูลว่าเข้ามาใช้บริการครั้งแรกเมื่อไหร่ เข้ามาครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ แล้วก็เข้ามาใช้กี่ครั้งแล้ว ยอดใช้จ่ายเท่าไหร่ ส่วนเรื่องแต้มสะสมเนี่ย ถ้าเรากำหนดตัวแต้มสะสมไว้ในระบบเนี่ย ระบบก็จะ คิดแต้มสะสมจากยอดที่ลูกค้าใช้จ่ายจากร้านเรามาเป็นแต้มให้นะคะ ทีนี้มันจะมีบางเจ้าถ้าอยากจะต้องการแก้ไขตัวแต้มสะสมหรือ point ให้ลูกค้านะคะ ก็วิธีการแก้ไขก็คือมาที่ตัวระบบหลังบ้านเลยนะคะ แล้วก็มาที่ตรงลูกค้านี้นะคะ ที่เป็นรูปคนสีน้ำเงินนี่นะคะ พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีรายชื่อลูกค้าอยู่ ถ้าต้องการจะแก้ไขเป็นคนๆก็สามารถ search จากชื่อตรงนี้ได้นะคะ โดยชื่อหรืออีเมลนะคะ อย่างสมมุติเราจะแก้ไขให้คุณแคทนะคะ แล้วก็กดเข้าไป จะมีแก้ไขได้2ส่วนก็คือแก้ไขข้อมูลส่วนตัวนะคะ ตรงนี้จะเป็นเรื่องข้อมูลส่วนตัวของลูกค้า อาจจะมีใครเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนเมลอะไรพวกนี้สามารถแก้ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็กดบันทึกสีเขียวนะคะ แล้วก็ตรงกดเข้าไปตรงเพิ่มเติมนะคะ จะมีการแก้ไขแต้มสะสมอยู่ค่ะ พอคลิกเข้ามาตรงเนี้ยไอตัว point ตรงเนี้ยเราสามารถที่จะแก้ไขให้กับลูกค้าแต่ละคนได้นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนได้เลย อันนี้เขามี point อยู่ 5,030 เราอาจจะแก้ point เป็น 8,000 นะคะ เราก็ใส่เข้าไปได้เลย แล้วก็กดบันทึกนะคะ เรียบร้อย พอเราออกมาดูตรงฐานลูกค้านะคะ คุณแคทนะคะ ก็จะมีแต้มอยู่ 8,000 แล้วนะคะ ก็สามารถแก้ง่ายๆได้แบบนี้ผ่านระบบหลังบ้านเลยนะคะ ระบบหลังบ้านก็สามารถเข้าบนคอมพิวเตอร์ผ่านหน้าเว็บได้นะคะ เป็น URL นี้เลยนะคะ r.loyverse.com แล้วลูกค้าก็ใส่อีเมลกับ password ร้านค้าของลูกค้าเองเข้าไปนะคะ ขอบคุณค่ะ